สวัสดีค่ะทุกคน กูรูจะพามาชมบวบนะคะ บวบของกูรูที่ปลูกไว้เนาะ สวยงามมากเลย นี่ค่ะ กูรูก็เก็บไปผัดใส่ไข่ ไปแกงใส่ปลานะคะ อร่อยมากเลย หวานมาก บวบของเราเป็นอินทรีย์เนาะ ก็ดูสิคะ ใบจนไม่มี <laughs> ไม่มีใบที่ว่าจะไม่ขาดเลยเนาะ บวบอินทรีย์ ดูสิคะ แมงก็มี ตรงนี้มีตั้งหลายลูก ห้าหกลูกเนาะ อยู่ตรงนี้ บริเวณนี้นะคะ สวยงามมาก กูรูจะเก็บไปขายด้วย แล้วก็เอากินด้วย โอ้โห ตรงนี้ดูสิคะพี่น้อง ลูกใหญ่ๆ เมื่อวานกูรูก็เก็บลูกใหญ่ให้เพื่อนไปเนาะ แล้วกูรูก็เก็บไปแกงด้วย ดูสิคะเนี่ย ลูกยาวๆ สวยๆ นะ อุ้ย แมงเริ่มมาอีกแล้ว เพิ่งจะฉีดไปได้ 3 วันหนึ่ง น้ำหมักมันระเหยไวเนาะ นี่ค่ะ สวยมากเลย สวยจริงๆ ไปถึงตรงนู้นนะคะ ถั่วเนี่ยไม่ค่อยสวยฝักมันนะ เพราะช่วงฝนตกเนาะ เพลี้ยมันจะขึ้น มดดำๆ ตัวเล็กๆ ก็จะขึ้น ถั่วเลยเป็นแบบนี้นะ น้ำหมักเอาไม่อยู่เลยค่ะ อันนี้กูรูก็ใช้แต่น้ำหมักนั่นแหละค่ะ มันไม่งามก็ช่างมันเนาะ พอได้กิน แต่ขายก็มีคนซื้อนะคะ เพราะมันปลอดสารปลอดภัยเนาะ นี่ค่ะ สวยๆ ลูกอ่อนๆ ลูกอ่อนๆ ก็เยอะนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนพี่น้อง กูรูจะเก็บบวบก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บุญรักษาทุกครอบครัวค่ะ สวัสดีค่ะ